วันนี้เรามาช่วยแม่ทำคลอดหมูนะคะ แม่นี้ท้องใหญ่มากค่ะ แต่กว่าจะคลอดออกมาได้แต่ละตัวคือนานมาก คุณหนูแต้มก็มาให้กำลังใจด้วยนะ คลอดออกมาครั้งแรกประมาณสี่ตัวค่ะ แต่ว่าท้องแม่หมูยังใหญ่อยู่เลย รอนานมากค่ะ แม่หมูคลอดตัวแรกประมาณ 6 โมงนะคะ เคสนี้กว่าจะเสร็จก็เกือบเย็นเลยค่ะ พอออกมาเราก็ต้องรีบเช็ดตัว แล้วก็น้ำคร่ำออกจากปาก แล้วก็ตัดสายสะดือตัดหางให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อคลอดออกมาแล้วตัวต่อไปรอนานมากนะคะ เราต้องทำการล้วงค่ะ เพื่อช่วยให้ลูกหมูรอดนะคะ ไม่งั้นน้องอาจจะตุยได้ค่ะ พอน้องออกมาเราก็ต้องรีบเช็ดตัวเช็ดปากนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ เหมือนน้องไม่มีแรงเลย บางทีก็ต้องกระตุ้นให้น้องตื่นตัวนะคะ
โอ้ย หัวตำแยแย่แล้ว
อย่างน้องตัวนี้นะคะ ออกมาเหมือนจะตุยเลยค่ะ เราก็ต้องรีบกระตุ้นให้น้องแข็งแรงนะคะ ให้ได้หายใจหายคอ พอน้องมีเสียงร้องนิดนึงก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะ ไม่อยากให้น้องตุย หลังจากนั้นก็เอาน้องไปกินนมแม่ค่ะ วันนี้เมย์ก็ได้มีโอกาสมาช่วยแม่นะคะ ช่วยจับน้องให้แม่ค่ะ แล้วแม่ก็ทำการมัดสายสะดือตัด แล้วก็ตัดหางค่ะ มีเด็กไปให้กำลังใจแม่ด้วยนะคะ เห็นแล้วน่ารักน่าเอ็นดูมาก แต่จริงๆแล้วคือน้องอะยังมองไม่เห็นนะ จะมองเห็นประมาณ 3-4 วันค่ะ ที่เห็นในคลิปนะคะ เราก็พยายามจะช่วยแม่หมูค่ะ แล้วก็ช่วยลูกหมูไม่ให้ตุยในท้องนะคะ
เข้าไปทำไมวะ โอ้ย บุญชัย
เห็นเด็กๆออกมาแล้วน่ารักมาก เราตกหลุมรักน้องๆมากเลยค่ะ
หนังยังไม่หมดนะไหนหนู
13 อะ หนูว่า
ตัวที่คลอดออกมานะคะ เราก็จะให้น้องไปดูดนมแม่ค่ะ น้องจะได้แข็งแรง แต้มก็เฝ้าเราตลอดเวลาเลยนะคะ อยู่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอด
แต่มันก็นอนอยู่ได้ยังไงวะตั้งนาน ตั้งกี่ชั่วโมงเนาะ โอ้ ไม่ยอมออกมากันเฮ้ย อยู่ทำไมกันเนี่ยเฮ้ย ฮะ
ไม่รู้ มันส่ายหน้า มันส่ายหน้า ไม่รู้
อยู่ทำไมกันนะลูก ออกมากันตี้ ออกมากันง่ายๆ ก็ลูก ออกมาโห ทำไปก็ว่าอีหยังวะ โอ้ย โอ้โห เก่งจังเลย เฮ้ย แม่ก็ว่าอหย่างวะ ทำไมมันไอ้นี่จับตรงตูดมันอะ ก็ว่า เอ้า มันทำไมมีหาง เออ แล้วตัวมันอยู่ไหน ที่ไหนเนี่ยแล้ว มันเอาตูดออกมา เปื้อนเท่าละลูก เปื้อนจังเลย เปื้อนจังเลย หนูทำไมไม่กระโดดออกมาล่ะลูก
ไปกินนมแล้ว โอ้โห โอ้โห กระโดดเลย
แล้วทำไมไม่กระโดดออกมา หนูทำไมไม่กัน ไป โอ้โห
เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้นะคะ แม่หมูก็คลอดลูกทั้งหมด 14 ตัวด้วยกันค่ะ